See you. See you next week, okay?
<laughs>
See you next week.
บ่รู้บ่รู้บ่เลยไร
How are you? I'm okay. Excellent. Good job. Let's go, let's go.
<laughs>
Go home. Bye bye.
จะปุย
ไข่
อีหลานจะไปใช้อีหลานไปใช้
มากลุ่มไข่อัน
มีคนขี้ดื้ออยากไปนะแม่เฮ้ย
เราจะไปแล้วห้องมีอ้วนมาลำแล้ว
ไป
ไปห้องมีอ้วนไป
ผมอ้วนมาน้ำกันจะไปละ
อ้วน ลูกโชว์ได้เก็บทองอยู่
อ้วน มาเนี่ย
ลูกชายอยากไปน้ำ
เฮ้ยจูจ้ากันอยากไปนะจ้ากัน
ทู
เอ้ย
เออ
ไปแท้นี่ ดีใจ
ชื่อไข่วะ
เอ้ยอีหลานอยากไปบ่ลูกอยากไปหับเอื้อยบ่ หับเอื้อยบิวบ่
มันเย็นกันเด้อ
เอาลมกับตาแม่มาไหนหรอก
บ้านกลุ่มไข่ตัวก็ยังก็ยังอยู่เลย
ไม่อยากไปแท้
ดึงพุ่น
ไป เอามาตานมนั่น
เอาลงลงลูกชายเขาแม่บอกไปเอาลง
เอาเงิน เอาลงเลยค่ะเอาลงเอาลงลง
เอาลงเอาลงเอาลง
มาเอามาเอา
เชื่อแน่นะ
เอาเรือห้องเอาเงินมาเอากันเลย ห้องเอาเงินมาเอากันเลย
เชิญแน่นะ
อีหลาไปครับเอ้ยบ่ลูกบ่
ครูถามหาใช่น้องคนชาวะ น้องอยู่ไหนนะ อ่า
ไม่หายไปเลย
อ่า
เอาเรือห้องไม่อ้วนมาเอากันเด้อไม่อ้วนเอ้ย มาเอาเจนลงนี่เด้อ หนาเงินมาเอาเลยเจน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  เจนเลย
ไปดีวะนี่
เอาน้ำใส่หัวมันกินอีกแหละ
ไปดีวะนี่
เอามือ
เมื่อวาน
นี่เบิด
เย็น
ไปขี่ไปถ่าย
เอามือเย็นลงไปลงอยู่
อ่าน
ไม่อ้วนพูดย่างกรึบกรึบไปบ่ว่าได้ไหนได้ผู้เรียนย่างของน้ำพุ่น
เด้อดึงดึงเด้อดึง
มาลงไปปะ
เอาลงหาเงินไปลงไป
ไปอยู่เฮือนถาปะเฮาปะ
ไป
นี่ค่ะ
ไปอยู่เฮือนถาปะเฮาปะ
เออค่ะ
ไป ไป ไปบ่
นั่น
เฮ้อ
จังซ่า
ลงบ่
บืนมาหาข่อย
ลงบ่
อ่ามืออย่างเงี้ยจับอ่าอ่า เออเอาเงินนะอ่ะอ่ะ
เลย
เอามันก็ได้เลย
จะขึ้นมากลุ่มใครพักอยู่ยินยินอยู่วะ
เดี๋ยวไปบ่ไปแห้งบ่
มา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 โอ
เออมีคนอยากไปนะมัน้นี่
เอา ไปลงไปไปลงอ่ะ ลงแล้วเออ ลงลงไปอยู่ห้าน เดิมเด้อสีดำเด้อ
น้องป้าไปเบิ่ง
ป้าป้าลงไปอยู่ ลงไปอยู่ห้านถ่ายลงไม่ไปไปเอาไปเอาเอื้อยวิวได้ดอก
เอาไปบิวกัน เอาไปบิวกัน
เอาไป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 เมื่อลงไป ลงไปไปลงไปลงไปลงไปไป
โอ้ยเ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 อ้ย
ตีเงินนี่นะ ตีเงินไปตีเงินมันดื้อนะ
ทำอ้วนก็ได้อ้วนไปนะบ่
ตี ตีเงิน
ไปก็แม่ใบสองคนได้เสยเด้อ
ไปได้ครับ
บ๊ายบาย
ไปสองคน แล้วกลุ่มที่นี่มันคันมานั่งตัวได้แล้วมันนั่ง
เอ้ยหายเลยดิเอาเอ้ย
ทำไม่อ้วนก็เด้อ
ไอ้ไม่อ้วนมาหลับเอาเฮาเด้อ ไอ้ไม่อ้วนหลับเอาเฮาเด้อ
ไม่อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วเออดีใจกันดีใจกันยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเด็กถู
อ้าวยิ้มหวานเว้ย ชักยิ้มหวาน
ไปเงินล้อนเบ้นบาทนี้
จบไปเป็นยัง
หยิบขึ้นมาฮัน
เทตานุ่มลูกนะ
ไม่บอกเถอะ
บอกตีกินี่นุ่มกับเต้านุ่ม
ไม่ต้องกินนะ
เนี่ยมันถูเลยถูแล้วถูอีกอยู่
กินให้ยัง
ไม่อ้วนให้ตี ได้ไปอยู่หรอกได้ไปอยู่หรอกมันนี่ดีนะมันดีนะ
อ้าวมัน มันอยู่ลง
ได้ไปอยู่ได้ไปอยู่
เอาขึ้นมากระบือมาแจ๋ๆนี่แล้วก็
สิมายังไงนี่
บ่บ่ให้ไปหรอก
ลงไป
กี่ดื้อ
โอ้ อย่าลืมนะเสือกันขาดด้วยนะ
กี่ดื้อ คนขี้ดื้อบ่ให้ไปหรอก ไอ้ขี้ดื้อนี่
อย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าเห็ด
ทีนี้
อย่าเห็ดทำอย่าไปอ่ะอย่าดื้อเด้อ นั่งอยู่ซื่อๆเด้อ อ๋อ
ลำไส้ขึ้นมาโอ้ยโอ้ยเห็นเห็นนะ
ตบมือตบมือกันให้ได้ไปเลยดิ เย่กันเย่กัน เย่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 กัน ยิ้มให้ไม่อ้วนนะยิ้มให้อ้วนนะยิ้มกันยิ้ม ยิ้มด้วย
ยิ้มถ้าอยากไป
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
มันติดถูแล้ว มาหน่อยเอ้ย
ได้ไปเก้เฮาแล้ววะได้ฮะ
นี่ไป
ได้ไปเก้เฮาแล้ววะได้
เกือบมันไปแล้วเลย
นั่งลง
นางร่มอย่าไปนะนางตัวน้อยฮะ
กัด
บ่ใช่กยามท่านในเบิด ท่านในอยากดอก หากไป สิไปหิวนมหิวเนื้อมาเฉยๆหืม หืม นางลง อุ้ยไปหาพี่อ้วนบ่
มา เดิน
ไม่อ้วนหมอลงหรอกไปคือกัน นางลงไม่จับกล้องนี่มันสิตกนี่โทรศัพท์ไม่สิตกนี่นางลง
อ่ะ นั่งนี่
อืม อืม
ได้ไปแล้วบ่ดีใจบ่วันนี้
ยิ้มหวานกัน
ยิ้มบาน
เออเออหลังปึ้ง
ทางกี่โมงก็ว่ายิ้มบาน
เจ๊ตายตาหวานในตาหวานในตาหวานปิ้งปิ้งนะให้ตาปิ้งปิ้งนะ
ตู้เปิดแอร์บ่
ปิ้ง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 
เปิดแอร์อยู่บน
เห็นอยู่
ปิดเปิดดิมั้งเนี่ย ชื่อชื่ออื่นวะจื่นวะ
ตื่นเหรอ
ทางโตนะโอ้ยโอ้ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ดี หา
อืม
แต่เชื่อเห็น อ้าว
เจ็บบ่
อ้าว
แล้วแก้มเบ่งตัวกระแตกปะวะเลยนี่ แก้มแตก มัดจิกมาในวะ
โอ้ยสวย มันจิกมันเจ็บเลย
มัดจิก
ยันหัว นั่งในรถมันจิกเนาะเห็น เห็นหัวเนาะเจ๊เนาะ
โอ้โอ้ โอ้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 ย ตกพื้นนี่
อยู่บนมือมันมัดจิกเนาะเย็น
มัดละกแก่ซาหัวเรากินนี้
เอากระปล่อยมันหายใจ
แทนงัวลูก งัวงัวห้องได้งัวนะ
มู อุ้ย
เห็นนะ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  อู้
เฮ้ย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  เราปลูกผักบัวแล้วล่ะ
อืม โอ้ โอ้เลยเจน โอ้ฉลาด อืมอืมอืมมือเบื่อบับเบื่อบับเลย อืม ในผีปีวะ
ใช่เจ็บคือกันนะ
อืมอันนั้นรถจะกึบก็
มาพร้อมกัน
อืม เฮ้ยดูเฮ้ยดูเร็วเร็ว อืม
น้อยนี่น้อยนี่น้อย
ปัจจุบันนะว่าบอกว่า เป็นอื่นเป็นเบิด
นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยเราเฉียดบุญบัวแล้วนะ
ใคร
โบแมนบอลแม่เปิด
ไหน
โบแมนในสอนบ่กิน ไม่หลด
จากบัวเราขี้ฝุ่นน้ำหอมหนาเรากิน ต่อเลยขึ้นครบนะจิ๊กดิ
น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย มากัน
มามาเด้อ
ดีใจบ่ได้มานี่ฮะ
ขากบ่ได้นางรถนะ เออ
มาคุมใครปลูกเฮงเฮง
ใช้เกิบได้ใช้เกิบอีได้ใช้เกิบจะได้
ย่านเขาลงที่ตายที่
ลูกใคร
แน่
หัวหยุ่มรถมือดาวดาวขึ้น
แน่ ให้เกิบเด้ อู้คนมามีเกิบ ใจแต่ลองเกิบ อืม เนาะ อื ม เฮ้ย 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 เฮ้ยอุ้ย แดงแท้นี่ อืออืออือ
อืม
เดี๋ยว
โอ้ดีใจว่าแม่พามาอุ้ม
เดี๋ยว เย็น เดี๋ยว
ไอ้ช่างเนาะลูกเนาะ
โอ้ย
ถ้าแม่บอกมาเจ้าก็บ่มาเนาะลูกเนาะ เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
นั่น
อุ้ย
ก็ต้องแพงอะแพงแม่แพงแม่ละ
ไปมือเลยไปมือเลยเฮ้
เอออู้
ยดื้อขี้เกียจดิ
อืมเออ
อุ้ย ให้ดูงัวงัว
เห็นบ่เห็นบ่
งัว
ไม่อ้วนบ่มาเขาก็บ่ให้จะมานำเนาะ
เออเห็นไหม
เออเออเงี้ยเงี้ย <laughs> งัวงัว งัว งัว
รถเห็นมั้ยรถได้นะ
อู้
เฮ้ย
อึบ
บ้าอือทางยางอันนี้พวกตำรวจไม่อ้วนนะไอ้ยามกินช่าง
อึบอึบ แล้วก็ย่าม เบิ่งรถแล้วก็ล่ะ
เจ๊
มอเตอร์ไซค์บางเถื่อก็เรียกเลย
อืม พวกแบบว่าไม่หมวกเลย
บ่มีหมวก
บางคนก็ห้องบางคนก็บ่มีก็บ่ได้ห้องเลย
อืมบ่มีแวนบ่มีหยังเขาก็ห้องไว้ให้ด้วย
อืม สัตว์หุ่มค่ะคืออันนี้
อึ๊บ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 
โอ้ลูกยุงอ่ะ
ถ้าคือวัดเวส
จุ๊บกันจุ๊บกัน
อืม
ดีใจบ่ หืม ดีใจได้มา ว้ายเพิ่น <laughs> มาบริลงก็ดีใจหัว เฮ้ยอย่าได้อย่าได้
ได้ขี่รถกับพ่อนะ
อืม เออก็หูอยู่ดอก ยังดอกยังยังยังโอ้แพงแพง แม่แพงอันนี้แม่แพงอันนี้ อืมอืมแพงโอ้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 เห็นบ่ อ้ายเอายังนะ อ้ายเอาเบียร์ อ้ายเอาเบียร์มาให้ เออเบียร์ นั่นเห็นบ่ อืม ยังลงยัง เพิ่นเออเพิ่นเอาลงเออตีแล้วแม่ตีให้แล้วนี่เออตีแล้วเนาะ ตีแล้วเนี่ย โตปีนขึ้นเองเนาะหัวก็ปกเลย เอาเบียร์เป็นล่างเมื่อไว้ เพื่อคนกินปีใหม่ แม่พี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ฮะ เนี่ยเห็ดกระบอกเลย เฮ้ยเพิ่นลงแล้วลูกลงแล้วสิ อืม อืม ใช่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  อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาแล้วเอามาแล้วปลาแดกแก๊สหนึ่งเอามาแล้ว เออแก๊สหนึ่ง น้ำมะพร้าว พอแล้ว ใช่ อืมป้อมเลย ดีใจบ่ ยัง
อ้าวเหือ
โอ้ยโทรศัพท์ไม่ใบแล้วเนี่ย จะไปใช้จะไปใช้ เออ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 ดึงเสือกันกว่านี่เอ้ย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 
อ๋อมีใหญ่ๆอืม
แนวแนวรถใหญ่นะ ได้ยินบ่เสียงรถใหญ่นะ ฮะ เสียงรถใหญ่นะบูนเหรอ บูนเสียงรถใหญ่เห็นบ่ เห็นบ่ อืม มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวแม่ใบมาเด้อ แม่ใบเปิดประตูมาตกหัวชักคือไอ้บิวเลย
เขาไม่ได้เห็นในหัวป้อมเนาะ
ย่านบ่ อืม เอาไปสิให้ประตูไปจัง
มันเขาเขาเห็นหัวป้อม
กับ เออ ไปสิ
มันไปอยากแน่นี่
เนาะ ไปให้หมดดิ
ตั้งแต่น้อย อืม
นี่หยัง
นั่งแล้วไหม
เดี๋ยวไปนะแม่
ใช้แม่ใช้เอา
แม่ไปคิดเงินอยู่เบิ่งแม่จะเอานี่ออกมาให้ อยากนั่งนะเอานั่ง นั่ง
บัวชนถึงขวา มันชินั่ง
เปิด เปิด ว่านั่งว่าจะ <laughs> ขาสั่นดิกดิกคักว่าวะนี่จับนี่จับนี่จับมือน่ะจับนี่จับนี่ เออ จับเด้อ เออ สั่นละ ถอดที่ยังถุงตีน ฮะ เขาให้มาเอาจอมยุด ถ้าบ่มาน้ำเขาก็บ่มาเลยนี่ บ่ได้เลย เขาซื้อเครื่อง
ไป
อือ อือ
เฮ้ยติดเดียวหนึ่งกับว่า สองเกือบสองล้านเฮ้ย
ก็ได้ อืม
เออเจ้า
เนาะ
จับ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 รถที่ไปแล้วจับ นั่งนั่ง
นั่งลูกนั่งลูกนั่งตั้งหน่อยนั่งตั้งหน่อยนี่ นั่งตั้งหน่อยนั่งตั้งหน่อย
อย่ามัน
เออรถหลายโอ้ยงูมันเห็นงูขนาดยำๆมาขนาด
เออเบ้ย ไม่ใช่ เป็นว่าลูก
เออน้ำข้าวสองแพ็คนี่เป็นแก๊สหนึ่งบ่ สั่งแก๊สหนึ่งมันไม่สองอันนี้เลย คิดว่าอันหนึ่งเลยแก๊สหนึ่งแล้วเว้ยเนาะ
อันนึงแล้วแต่ก่อน
เออ ว่าเอาเดียวได้นั่งแก๊สหนึ่งอ่ะอันนี้ได้อันสองอันได้แก๊สหนึ่งนะ
อืม
ก็ได้อย่าเลยก็ได้เอาเลย
แก๊สอันหกแพ็ค นั่งนะแม่นี่บ่นั่งเอาขึ้นได้นี่ เกะกะ
อ้าวลูกแกยังเฮือบ่มันยัง
โอ้เรือ
อู้
เฮือเอาไปที่
มันใส่ใส่โคเฮือมบ่
อืม
อืม อืม
โครงเรือ
จังมุงนะ
เออไปเอานั่งวิวเลยแล้ว
จะมาจะมาเอาเครื่องให้
อืม
อืมแพงสบายดีเด้อป้าลุง
รถอันนี้ไปส่งเครื่องห้างนี่
โคตรจักควมเด้อ
อืม
โคตรจักควม
ไป
กูนี่แหละ
จะควบไง
เอาจักควมตัวแม่นมึงมึงสิได้กูบ่คิด
เฮ้ย
นี่คนจักควม
เออจ้า เออขอบใจจ้าจ้ะขอบใจขอบใจจ้ะขอบใจกัน
อืม แม่นมึงกระถิ่มโคโลอยู่หั่นนะ เนาะเจน
อืม อืมเดี๋ยวดึงศพมาแล้ว
อื
อ่ะจุ๊บหมด
ม
อืม
ประตูว่าวันไปเด้อว่ะเขาบ่ได้เห็นหัวป้อมๆในห้ายประตูเลย เขาเปิดประตูเขาบ่ได้เห็นหัวป้อมๆแล้วผมก็หายประตู
ใช้หัวป้อมไม่ใช่หัวป้อมเลย ใช้หัวป้อมไม่ได้ใช่ ใช้หัวป้อมนะ
เขาบ่ได้เห็นหัวป้อมๆนี่ได้ป่ะ
อืม
หายประตูอีกเลย
อืมคนอยากมาล้ำอันนี้นะ ในขี่รถอย่างงามนะ
อ้าถูจ้าถูจ้าค่ะ
ฮะ
เอ
ในขี่รถอ้ย่างงาม
ย พอลูก
บ่
พอเตียงพอเตียงตัวเจ้าสิมาเมื่อใด
เอ้ยบิว จากอืม
สิ้นเดือนนี้พุ่นละ
อืม
ชื่อเสาชื่อซิวบ่
อืมมันเก่งว่ะ
อืม
แต่สาวเบิ่งเอ้ยบิวเด้อ พี่ละเอ้ยบิวพี่ละโอ้ยเอ้ยบิว
ชื่อเสาไอ้เพื่อนใน ไอ้ห้อง
เนาะเจนเนาะ เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่งัวน่ะดูเห็นบ่งัวน่ะ
อืม
อ๋อ เนาะอืม
อืม โอ้ย
อืม
นั่งดีๆก็
งัวงัวงัว
วินหัวน้ำโตได้นี่เห็นนั่น
ฮะน่ะพวกนี้ปากพวกนี้หนาเพื่อนน่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ถามมาโตอยู่ที่นี่เอ้ยใช้น้องเลย
อืม
อืม
น้องบ่ได้มา
อืม
อืม
เรียกเอาอ่ะ
รถไฟมันไป
เขาบอกมานำตี
อืม
ถ้าถ้ามาต้องมาหลายคน
บ่แพ้ <laughs> เอาบ่แพ้นี่
โอเค โอเค
คนคักได้น้องเพิ่นหลายหูของมัน
อุ้มอุ้มไปใส่ก็ต้อง
ไหนว่ามาโรงเรียนบ่ลูก อืม
ผากเลี้ยงได้ซ้ำนี่
อืม
เพราะว่าเดือนสองล้านจะเขาเอาหรือบ่นี่ บ่
ตามครูเลย
เอาบ่นี่เอาลองเลี้ยงเบิ่งว่ามือหนึ่งติ
อืม ถ้าผ่านแล้วชาวสไลด์ติ
อืม
พี่นะลูกงัวอยู่พี่พี่งัวพี่น่ะ
โอ้ยขอยยามันตีเขาก็พอแล้วเลย
ขี่รูดเนาะเราไปขี่รูดบ่
ดีแล้วคนบ่ได้จ้างหยัง
อืมบ่ได้อยากลงได้ใบเอ้ยนะ
มองไป
บ่ได้อยากบ่งั้นบ่ได้อยากกันมาเลยหาถ้าขี่รถได้นะ
น่ะมีประตูมี
เอ้
เออบีบคอมันก็จะ
ยเอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดโรงเรียนได้บิมึงไงถุงตีนมันนะ
ทะลุดูเลย
จอดนี่แด้จอดนี่แด้
เอ๊ะ ในผมใส่น้ำมันนะ มาเลยเฮ้ยแม่นบ่บ่แม่น สุจ้าเด้อสุจ้าสาวคู่เด้อสุจ้าเด้อ สุจ้าเด้อ เฮ้ยสวัสดีสาวคู่เลย ถ้าเอื่อยเลยถ้าเอื่อยมาเลย ใช่มีเลยไอ้มีใช่ลูกไอ้มีเลย มามาเลยบิวเลยนั่นนั่นนั่นใช่อันผู้ชมที่ฉันได้บอกภาษาอังกฤษนะสอนภาษาอังกฤษนะ ครูภาษาอังกฤษตัวนี้นะ
เป่ากีตาร์เอาบ่
อืม
ได้ได้อยู่มาได้อยู่
ไอ้บิวนะไอ้บิวนะไอ้บิวมากับผู้บ่าว ไอ้บิวมากับผู้บ่าว คนขี้ให้ บ๊ายบายแพ่ลูกบ๊ายบายแพ่นะ สบายดีสาว โอ้สบายดีสาวคู่งามๆก็ลูกสบายดีทั้งนี้ก่อนทั้งนี้ทั้งนี้สบายดี วันจันทร์เจอกัน ใช่ไหมวันหนูใช่ใช่ ห้อง เราไม่ได้ยินได้ลูกเลยนะ บาย อ่ามากับผู้บ่าวหนึ่ง อ่ะสบายดีก่อนลูกสบายดีสบายดี <laughs> บอกเลยบอกเลยบอกเลยได้
I'm okay.
<laughs> โอเคค่ะวันจันทร์เจอกันค่ะไปเลยเลยไปเลย เอา ไปพุ่นกัน ไปพุ่นกันสบายดีกันสบายดีกันเมียบ่ได้เงินมานี่ สบายดี แบบซี่ค่ายบัดมาน่ะคือบ่เฮ็ดแบบนี้แน่บัดมาหาดอก ไผไผอันสักมันบึ้มมันน้ำแอวประตูเช้านี่นะแม่เห็นไหล
แม่ใบส่งให้ป้าปะนี่เฉย
แม่ เออแม่ใบเห็นได้แม่ใบเห็นน้ำกล้อง
แม่ฮ้อน
ฮะ
แม่ฮ้อน
ว่าในประตูเปิดนี่
เดี๋ยวชุดเลย
เอาเอา เอากระเป๋าเลยไว้ข้างหน้าลูก เอาไว้หน้าไว้
แม่เอ้ยไม่เจอไข่เอาเสียงแข็งแม่ฮ้อน
โอ้ยแม่หนาวเลยนี่
บนเนี่ยน้องยังใส่
จะรู้สึกแข็งแข็งทั้งฮ้อน
บ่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 ไปหาชื่อหาชื่อใช่
เปิดโทรศัพท์เลย
เออมาแล้วจะเอาไหม
อืมอืมได้ไหมบืนมือจันก็สิเตรียมให้แล้ว
เอาแขนสั้นๆเด้อพี่เด้อ
เอาแขนเอาแขนกล้ามเลยเนาะ
เอา
ก็ส่งขันขัน
อืม นิดยามหนาวก็จังเอาขาสั่น
แต่นอนคืนยังประตูมันรักคมไหมครับ
เสือแขนสั่น
ขาไล่มันถอยดิ
ก็ฮ้อนไปเลยคน
พ่อนเพลงยังมันนี่
ฮ้อนบ่พี่
ได้ไม่อ้วนมารับตามสัญญาเลย
ดีใจป่ะวันนี้ มาเลยมายังหายอยู่หายว่าซะนี่ หายได้ป่ะหน่อย
ไอ้ไม่อ้วนมารับไปไว้นี่ยังไม่ได้หอดเวลาได้มา
หน่อย
จะ
รับก่อนเวลาได้นี่นะ
จะคือซักซะซักให้ยัง
บ่ได้ไว้
แม่มาหับตอน
บ่ให้จับกับเอื้อย
น้องเชื่อมือเลย
เที่ยงอ่ะ
ไว้
น้องเชื่อมือเลย
บ่ให้จับกับเอื้อยได้ถึงมือออกมานะ
แม่มาหับค่อยตอนเที่ยงบ่
อืมตอนเที่ยงแล้ว
ตอนสามโมง
นี่แหละนี่เสียง
ที่สามโมงครึ่ง
สามโมงลูก
บาย
สาม
บายสาม
มาไว้ดีป่ะนี่โอ้คิดว่านั่นได้นี่
หนูยังนอนอยู่
ฮาน
เอาแม่บอกว่าสัญญาเลยสิมาหับไว้ก็มาไว้เลย
หมูยังนอนอยู่บ่ลูกนะเอาไว้ดีสะนี่อันสี่โมงจะมาเอาหรอกนี่ เนาะ
บอก
เนาะวิว ยังพ่อนอยู่บ่กินเจ้าเห็ดหยังบ่เจ้าเฮียนอยู่บ่
ห้ามเขาล้านบ่
ชื่อว่าเด็กตุ
เบิ่งกัน
อืม
แม่
เกี่ยว
เอ่อแม่ว่าหนักห้อง
เกลือมาเอาเกลือ
How are you? I'm okay.
ไหนเปไปยังบัดนี้
โอเคบ่
How are you?
How are you? I'm okay.
How are you นี่คืออีหยัง คือหยัง how how are you นี่คือหยัง
น้ำมันยู
ฮะ
มันยุ่ง
นามายูก็คือคือ
น้ำมันยู ภาษาอังกฤษ
คือหยังแปลว่าจังได
อะไร
ภาษาลาวว่ายังบัดนี้
สบายดีสิบ่
จะไปดิ
บ่แม่นทักทายให้เมื่อกลับก่อนบ่สิบ่
ให้เสียทักทายบ่ลูก
Hi and you น่ะเมื่อก่อนเด้อสิบ่ ยังซะ
จูเด้อ เมื่อตัวนี้
<laughs> มันสิบอกกูเมื่อเลย
เออจูเด้อจูเด้อ ภาษาลาวตัว นี้
How are you?
อืม
I'm okay.
เอ็
How are you? I'm okay.
กับมีหยังอีกบัดนี้กับมีหยังอีก แล้วบ่อยากมาเฮียนวู้เว้าภาษาอังกฤษก็เป็นใกล้คือกันกับไอ้ ฝรั่งเลยบัดนี้
How are you? I'm okay.
อืม คือไอ้ฝรั่งเลย
Teacher.
ยังมาจากห้องใจแม่บ้านดิ
ในวันบ่ซื้อแล้วลูกอืม ก็มีตู้วันเลย
โอ้โอ้
เอาบิว
โอ้รถนี่
อย่างนั้นน่ะ
หัวเจนนี่กับเทื่อนึงเล่นนี่นะหลังคารถนี่นะตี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 มันไหนเลยนะ อือ
อืมโอ้
ตีแห้งโพดวันนี้
รถจังไหวดิ
ตีรถจนรู้นี่
อย่าเฮ็ดดูละอย่าเฮ็ดพ่อพ่อพ่อ
ตีจนนั่นกันจะตื้นกันกะ
อืม
จนเริ่มรวยเจ๊
อืม
อืม
เริ่มไง
เดี๋ยวตรึมเลยนี่
หาเบิ่งเด้อเฮ้ย เอ้ย
อ่า
เอ้ยน้องไปเอ้ย
เอ้ยเอ้ย ไออนุสิตเลย
ทาง
เอ๊ะ
มองเครื่องนะเออ
อืมเดี๋ยวเราไปทางเหนืออีก
อืม โอ้อย่าตีแบบชี้ไม่ไหวแบบนี้นะปากแตกแบบนี้นะ
โอเคเอาอายุ
แม่เห็นยังน่ะรถยังคือสูงแท้
อืมรถเคน
ไหน
รถเคน
เออ
รถยก Hi how are you
Hi uh Hi uh How are you? I'm okay. How are you?
อ๋อคนขี่ได้ดู
I'm คุยบีบ้าบีบ้า
มีคนขี่ได้น่ะ
อืม เดี๋ยวอย่าให้หลายเด้อ
คนขี่ได้น่ะ
ติดป้ายได้ไหมเว้ยป้ายเปิดห้างยังอีกเด้นี่
เปิดท่านจิ๊ด
รถยังรถใหม่บ่กินยังวะป้ายมัน เปิดห้างรถอีกบ่
ไปชื่อของไผเนาะหลายไปแท้
นี่ได้อ้วนห้างนี่ได้อ้วนที่ฉันว่า
อ่านเลย
ห้างเว้น
เปิดห้างใดก็เจ๊ง เปิดห้างใดก็อยู่ไม่ได้เจ๊งเจ๊ง
จ้า
นะบอกเลย
หาที่นอนมาส่งอ้วน
น่ะอันเนาะเตียงนอนอันห้างนี่นะ
อืม
ถามเบิ่งห้าง ห้างเที่ยวเตียง
บ๊ายบายป้าลุงก็ลูกวันนี้บ๊ายบาย สบายดีไหมบอกบ๊ายบาย
How are you? I'm okay.
สบายดีงามลูกมือน่ะแม่บอกให้ติดกันบ่แม่นแบบนั้น ติดกันก้มหัวโอเค
How are you?
เออเห็นบ่สาวครูพาเห็นนะ
ที่เขานี้กับปกติเขาเรียกรถคันนี้กันแหละ
อืม
ตอนนี้เราบันได
อืม
เราค่อยเดียวเราตายจ้ะ โค้งเด็กได้นะไปขายงานบุญไหมจ้ะ ลูกน้องเอ้ยเกี้ยวตาแล้วว่ะ
เป็นเลย อ่า
เอาฝากเครื่องเนาะ เนี่ยรถละ บ๊ายบายไปเด้อเด้อเอาเครื่องมาเด้อ